อ้าว อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยผู้น้อยเนี่ย
เออ ไปน้อยๆปี
ปีหนึ่งนะครับร้องไว้เท่าไหร่พ่อ
เอาไว้ยี่สิบห้าร้อย
ยี่สิบ
ยี่สิบห้าร้อย
ยี่สิบหกห้าร้อยนะครับอ่าผู้น้อยนะครับ พันธุ์ไทยไหมครับหรือว่ายังไงบามัน
เราผ่านบามัน
ยี่สิบหกห้าร้อยนะครับร้องไปยี่สิบหกห้าร้อยขอเบอร์โทรพ่อผม ขอเบอร์โทรครับเผื่อมีคนสนใจครับเนี่ย
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งหกเก้าหก
หนึ่งหกเก้าหก ครับผมลองไว้ยี่สิบหกห้าร้อยนะครับโทรมาต่อรองได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมอันนี้เขาไปซื้อที่ไหนครับรถเครื่องรถ
ต่อเอง
ต่อเองต่อหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณเกือบสองหมื่น
เกือบสองหมื่น ถ้าเกิดเป็นล้อคู่นะครับ
รอคู่
ล้อคู่แพงนะ ขอบคุณมากครับผมอ่านไปเบื้องตัวต่อไปครับ สวัสดีครับ ขายหรือยังครับเนี่ย เจ้าของไม่อยู่ โอ้ยขับรถกลับบ้านเลยเราเจ้าของไม่อยู่ <laughs> ไปตามสัญญาครับเดี๋ยวไปเบิ่ง แม่ใหญ่ตัวนั้นกัน สวัสดีครับขายหรือยังครับ
ขายหมดแล้วครับ
ขายหมดแล้วขายไปเท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวนี้ สามหมื่น
ตัวนี้สามหมื่น ตัวนั้นสามหมื่นสี่แม่ใหญ่แล้วนะ โอ้ แม่ใหญ่ครับขายสามหมื่นสี่ครับเนี่ย เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นนู่นกันครับ สวัสดีครับ ขายหรือยังครับเนี่ยครับ
ยังครับ
แม่สาวใช่ไหมครับเนี่ย
สาว
แม่สาวกี่ปีแล้วครับ
อายุก็ราวสิบห้าสิบหกเดือนนี่มั้ง
อ๋อใกล้จะได้เป็นใกล้จะได้เป็นสัตว์แล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใกล้ใกล้เป็นทับแล้วละ อีกแปดเดือนก็มา
ลูกกระทบหรือว่ายังไงครับเนี่ย
อย่างนี้เขาเรียกลูกกระทบ
ลูกกระทบนะครับเนี่ย อ่า เรียกเป็นสายหูครับเนี่ยลูกกระทบกัน
อ่าถ้าอย่างตัวนี้ก็เป็นลูกประมาณนี้
โอ้อันนี้แม่สาวสิบสี่สิบห้าเดือนนะครับเนี่ย อันนี้บามันนะครับเนี่ย
อันนี้น่าจะ ราวสิบเดือน
โอ้แม่สาว โอ้ ขนยาวดีเช่นครับเนี่ยบามันตัวนี้
ตัวนี้บามัน
บามัน บามันขาวนะครับ อ่ะลองไว้เท่าไหร่พ่อครับ
รองไว้สามหมื่นหกตัวเนี้ยตัวโน้น
ตัวนี้สามหมื่นหก
ตัวโน้นสามหมื่นเจ็ด
ตัวนู้นสามหมื่นเจ็ดนะครับอ่ะ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสิบร้อยยี่ได้ไหมครับเนี่ย
ได้
ร้อยยี่ตัวนู้นก็น่าจะประมาณร้อยสี่สิบนะครับเนี่ยตัวนู้น
นั่นแหละประมาณนั้น
ตัวนู้นสามสิบ
เจ็ด
เจ็ดตัวนี้
สามหก
สามสิบหกนะครับอ่าสามสิบหกสามสิบเจ็ดแม่สาวนะครับ
สาว
อ่าขอเบอร์โทรหน่อยพ่อเผื่อมีคนสนใจครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
แปดห้าหนึ่ง
เก้าสี่แปดเจ็ด
เก้าสี่แปดเจ็ดนะครับอ้าวพ่อส่งได้ไหมครับ
อ่า
อย่างอีสานซื้อเนี่ยไปส่งด้วยด้วยไหมครับ
ได้ อยู่อยู่อยู่ไหนครับ
สมมติว่าอีสานโทรมาเนี่ยซื้อไปส่งได้ไหมครับ
ก็ได้
ราคาส่งค่อยคุยกันอีกทีใช่ไหม
มาค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง
อ่าโอเคครับผมอ่ะ
ครับ
โทรมาต่อรอง
อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
ผมแล้วครับ ผมอยู่ขอนแก่นครับ
อ๋อขอนแก่นไปแต่ก่อนไปประจำอยู่แต่ก่อนเมื่อสามสิบปีที่แล้วไปซื้อควายพวกกันอยู่นั่น
อ๋อ
ไปซื้อควายแต่ก่อนส่งโรงฆ่า
อ๋อครับผม <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวนี้เลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้ว
อายุสูงอายุก็เลิกแล้วแต่ก็ไปบ้านทุ่มไปอยู่เคย
บ้านทุ่มนู้นนะ
อ่า
ครับโอ้นี่ผมอยู่นี่อยู่ชุมแพนี่ครับ
อ๋อ
สามสิบกว่านะครับสามสิบหกสามสิบเจ็ดนะครับขอบคุณมากครับผมอ่ะสนใจโทรมาต่อ
ครับครับ ครับ
สอบถามต่อรองราคาได้ครับ เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันครับ อ่าแดงๆนี่แหละครับเนี่ย
ตัวนู้นยังไม่ได้ขายครับผมตัวนี้ขายแล้ว
ยังไม่ขาย แม่สาวนะครับมาสายหูนะครับเนี่ย
วัว
ฮินดูบาซิน
ครับผมหกเดือน
หกเดือนนะครับนี่หกเดือนโอ้ ถือว่า งามครับลำตัวยาว สูงดีครับนี่หกเดือนครับ ลองไว้เท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้า แม่สาว อายุหกเดือน อ่าคือตัวใหญ่นะครับ สูงโครงสั่งใหญ่ครับสูงลองไว้สามสิบห้าครับแต่ตัวนี้ขายแล้ว
ตัวนี้ขายแล้ว
อ่า ลองไว้สามสิบห้าขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
ศูนย์หกสามครับผม
ศูนย์หกสาม
สองเจ็ดหนึ่งครับ
สองเจ็ดหนึ่ง
แปดห้าสามห้า
แปดห้าสามห้านะครับเอา แม่สาวนะครับฮินดูบาซินนะครับเนี่ย สูงยาวดีครับเนี่ย เป็นแม่สาวนะครับลองไว้สามสิบห้านะครับสำหรับผู้ใดจะได้งัวแม่นะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ขอไว้นะครับโทรมา สอบถามต่อรองราคาเราได้นะครับเนี่ยลองไว้สามสิบห้า แม่สาวราคาหนาฟังครับบ่แพงครับเนี่ย ขอบคุณมากครับผมอ่ะ ไปเข้าไปเบิ่งตัวต่อไปกันครับผม ไปเบิ่งแม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ตัวนั้นอยู่เฉย
มันจะบอกอะไรให้แม่นางไม่ต้องไปหามันหรอกบอกให้วิ่งไปซื้อเลย
สวัสดีครับ อันนี้เจ้าของอยู่ไหมครับ อยู่ คอนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้องไว้สามแปด
ลองไว้สามสิบแปด กี่ปีแล้วครับเนี่ยตัวผู้เนี่ย
ได้
ปีก็สองเดือนนี่ไง
ปีสองเดือนนะครับหนุ่มน้อยนะครับโอ้เบื้องหนังนะครับหนังนาดีครับ อืมอ๋อ ปีสองเดือนนะครับร้องไว้สามสิบเท่าไหร่นะ สามสิบแปดนะครับเนี่ย บามันนะครับ ร้องไว้สามสิบแปดตัวผู้นะครับ ตัวนี้แหละครับเนี่ย
ตัวนี้สามห้า
สามสิบห้าตัวเมียไหมครับเนี่ย อ๋อตัวผู้เหมือนกัน สามสิบห้ากับสามสิบแปดนะครับเนี่ย ตัวแดงนี่หนังนาดีครับเนี่ยตัวผู้ อ่าขอเบอร์โทรครับพ่อ
ศูนย์ หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
แปดหกสองสอง
แปดหกสองสองอ่ะใครโทรใครสนใจก็โทรมา ต่อรองสอบถามราคาได้ต่อรองได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังอีสานมาซื้อนะครับส่งไหมครับ
ไม่ได้ส่งหรอกครับ
ไม่ไหวไปไม่ส่งไม่ไหวอ่ะต้องหารถมาเองนะครับสำหรับตัวนี้ <laughs> พ่อบอกไปส่งไม่ไหวขอบคุณมากครับพ่อครับอ่ะ ราคาสามสิบกว่านะครับ เจ้าของแม่ใหญ่มาหรือยังเนาะ เจ้าของแม่ใหญ่ร้องไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย เจ้าของมาหรือยังครับ เจ้าของคนมาหรือเปล่าครับ ยังไม่มาเจ้าของหายครับ ลองไว้หกหมื่นผมอยากได้เบอร์โทรครับเผื่อมีคนสนใจครับมันแม่ใหญ่ดีมากเลยครับเนี่ย
ท้องแดงเนี่ยแดงอาเซียนเนี่ย
โอ้
สองเดือน
นี่ครับนี่ ท้องไว้ยอดอาเซียนครับเนี่ย ท้องไว้ด้วยท้องด้วย
ลูกมันก็ขายไว้เมื่อกี้ตอนมาถึงเขาขายไปแล้วลูกมันนะ
อืม ลูกมันขายไปแล้วครับอยากรู้เบอร์โทรครับผม เจ้าของบอยู่เนาะ น่าเสียดายครับผม แม่ใหญ่วนมารอบนี้เจ้าของก็ยังมาอยู่คือเก่าครับ ไปเฮาไปเบิ่งตัวใหม่ครับ ถือว่าเอาไว้ชมครับตัวนี้ ขอบคุณมากครับผม น่าสิเบิดแล้วครับเมื่อนะ น่าจะหมดแล้ว แม่นี่ก็ถ่ายไปแล้ว ครับ ราคามือนี้ครับถือว่า น่าฟังบ่ครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเอาเด้อครับผมก็เป็นสื่อกลาง ให้ พี่น้องเขารู้ราคาทางตลาดนัดเพนียด แต่ราคาก็ประมาณนี้แหละครับ ของทางเพนียดนะครับเนาะ ก็ผมสอบถามเบิดหน้าที่เบิดแล้วครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจ หรือว่า อยากได้ก็ต้องโทรไปสอบถามเจ้าของแล้วก็มาเบิ่งตัวงัวตัวจริงนะครับ เบิ่งใน วิดีโอมันก็บ่ชัดนะครับ บางเทื่อก็สิว่าอ้ายทิดปีเตอร์ขี้ตั๋ว มันสูงเท่านั้นเท่านี้ต้องมาเบิ่งตัวจริงครับสิซื้อเพราะว่าทางเพิ่นก็สิ ได้สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับซื้อขาย สำหรับทางนี้เพิ่นก็มีรถรับส่งหรือหยังคือกันล่ะครับ เดี๋ยวจั่งใดก็จั่งค่อย ไปตกลงราคากันโทรศัพท์ติดต่อกันครับเบอร์โทรผมก็ สอบถามให้แล้วนะครับเนาะ สวัสดีครับอันนี้แม่นี้ขายหรือยังครับเนี่ย เจ้าของไม่อยู่แล้วครับเนี่ยอ่า เจ้าของบ่อยู่ว่าซั่นครับเนี่ย มีแต่คนซื้อเจ้าของไม่มีครับเลย สอบถามบ่ได้นะครับ อ้าวเจ้าของแล้วลุงเจ้าของแล้วครับ
ครับ
อ๋อลุงก็มาแอบอยู่นี่
<laughs>
<laughs> แม่นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ลูกประมาณสามตัวแล้ว
สามตัวลูกสามตัวท้องว่างใช่ไหมครับตอนนี้
ท้องว่าง
ท้องว่างตัวนู้นก็ท้องว่าง
ตัวนู้นท้องเลย
ตัวนู้นท้องกี่เดือนครับตัวนู้น
ท้องประมาณ สี่ห้าเดือนไปแล้ว
สี่ห้าเดือนเนาะตัวนู้นท้องสี่ห้าเดือนตัวนู้น น่าจะหลายลูกแล้วเนาะ
หลายลูกแล้วตัวนั้น
อืมอ่ะ ตัวนี้ร้องไว้เท่าไหร่ครับพ่อ
<laughs> สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองตัวนู้นล่ะ
ตัวโน้นขายแล้วสาม
ตัวนู้น ตัวนู้นขายไปเท่าไหร่นะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าโอ้ทำไมขายถูกจังครับ
<laughs> แค่นี้หัวท้องด้วยนะ
โอ้งัวท้องสามหมื่นห้า ซื้อแม่แถมลูกมันก็ถูกดีครับ
<laughs> ครับ
ตกตัวละหมื่นกว่าบาทดีครับงั้น ตัวนี้ร้องไว้ที่
สี่หมื่นสองครับ
สี่หมื่นสองนะครับเนี่ยลูกสองแล้วครับลูกสองลูกสามแล้วตัวนี้สี่หมื่นสอง
ลูกสาม
สูงประมาณร้อยสามสิบเกือบร้อยสี่สิบครับตัวนี้ แม่ เอาขอเบอร์โทรหน่อยครับตา
จำไม่ได้
จำไม่ได้อีกแล้ว
อืม <laughs>
ผมมารอบไหนตาจำเบอร์โทรไม่ได้เลยทีหลังจดไว้นะตานะ
ครับครับครับจดมา
<laughs> เผื่อผมมาจะได้จะได้ใส่เบอร์โทรเผื่อมีคนเขาสนใจเนาะตาเนาะ
ครับ
ตาขายวัวถูกมากเลยเนี่ย
เออ
<laughs> เอาขอบคุณมากครับผมอ่ะมาเช็คราคาไผ่เบิ่งกันเนาะ
ครับ
ตาเราจำเบอร์โทรบ่ได้นะครับผม แม่ท้องแล้วขายสามหมื่นกว่าบาทครับ เอ่อ ทั้งบ้านเฮามีบ่ครับแม่ท้องเนี่ยขายสามหมื่นกว่า เอาเบิดแล้วครับผมรอบตลาดละเมื่อนี้ ราคากับประมาณนี้แหละครับ เพนียดสำหรับผู้ใด สนใจก็โทรไปติดต่อสอบถามราคากันนะครับผมโทรมา เป็นสื่อกลางให้เช็คราคากับสำหรับมื้อนี้ ไอทีปีเตอร์ก็ หามาเบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว คลิปต่อไปไอทีปีเตอร์ปีเตอร์จะพาไปเบิ่งใส่กันคอยติดตามชมครับฝากกด ไลค์กดติดตามนะครับไอทีปีเตอร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ มื้อนี้สำหรับตลาดนัดเพนียดก็ จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม บรรยากาศครึกครื้นนะครับเนี่ย แม่สาวใหญ่นี่ก็ถ่ายไปแล้วนะครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ